คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายก่อนการจะเลิกเล่น ใครที่ว่างพอจะดูอะไรอะไรไร้สาระก็เชิญรับชมได้เลย และไม่ควรนำไปทำตามเพราะจะเป็นการเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ ขอบคุณครับก็สวัสดีครับทุกคน ก็ นี่จะเป็นคลิปสุดท้ายก่อนที่ผมจะเลิกเล่นเกมนี้แล้วก็ มาเปิดเกลือกันเถอะ ซึ่งผมก็เปิดไปแล้ว หลายโหลนะ แต่ว่าลืมอัด จบ มาต่อเลย ก็อยากฝากถึง คนที่อยากเล่นเกมนี้แล้วครับคือ ขอให้สนุกกับเกมครับก็คือ ที่ผมเลิกเพราะว่าผมเบื่อ
Two thousand years later.
อยู่ริมไหนพี่เดี๋ยวไปช่วยเดียวของ
อยู่หนึ่งครับ
อีกนานไหมเนี่ยเปิดหมดเนี่ย
โอ้แล้วกี้บอกอีกห้าสิบโลอ่ะ
ไปดีกว่า
เอาเลยยาฉันนะ ก็จะบอกตีแต่ว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่ อย่าหาทำ
มันไม่มีใครหาทำหรอกครับ คอนเทนต์มันไม่สนุกคนมันก็ไม่อยากเล่นหรอก
มัน
มันเริ่มหายเริ่มหายเออ
มันเดิมๆอ่ะ โอเคมา เราจะเคลียร์ของไปสิบนาที <laughs> มาถึงแล้วแจ็คพอต ลัคกี้บ็อกนั่นเอง เราแล้วมาครับอย่าไปหวังเยอะ ที่อยากจะมีการเดิมพัน เฮ้ย เอาว่ะ เอาเหลือง ของดีมาแล้ว ผมไม่ต้องหวังเยอะหาได้โพดีใจชิบหาย โคตรตอแหล มาตอนสุดท้าย หนึ่งสองสาม เออก็ก็ก็นะ เราจะมาอะไรกับเกลือครับ อันก็